คลิปนี้นะครับผมก็จะถอดถังเครื่องซักผ้าออกมาล้างตามสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกยางปิดอยู่นะครับ ให้เราดึงออกก็จะเจอกับสกรูนะครับ ก็ใช้ไขควงเนี่ยแหละครับขันออกได้เลยนะครับผมแล้วก็มาเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีอีกสองตัวนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็มีอีกสองตัวเหมือนกันนะครับขันออกนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ยกฝาด้านบนขึ้นนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับจะมีสายไฟกับสายยางอยู่นะครับ ก็ทำการหมุนฝาครอบด้านบนนะครับ หาโต๊ะหรือว่าหาขาค้ำอะไรมาวางฝาด้านบนนะครับ จากนั้นก็จะมาถอดฝาครอบถังด้านในนะครับ แล้วก็มาถอดใบพัดนะครับ โดยงัดฝาครอบตรงนี้ออกก็จะเจอกับสกรูหนึ่งตัวนะครับทำการคลายสกรูออกแล้วก็ยกใบพัดถังซักผ้าออกมาได้เลยนะครับ ก็จะเจอกับน็อตสี่ตัวนะครับ ตรงนี้สนิมขึ้นแล้วนะครับ ผมจึงทำการฉีดสเปรย์อเนกประสงค์ทิ้งไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมาหาเครื่องทุ่นแรงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบล็อกไฟฟ้าไร้สายจากทางแบรนด์ OSUKA นะครับ เป็นรุ่น OSID แปดสามศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่าจะถอดออกไหมนะครับ เพราะว่าสนิมขึ้นแล้วนะครับผมมาดูกันเลยนะครับ ก็ขันออกได้อย่างสบายๆเลยนะครับ บล็อกตรงนี้นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเลยนะครับ เมื่อคลายน็อตทั้งสี่ตัวออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดถังนะครับ ก็ให้ถอดน็อตออกให้หมดก่อนนะครับผม จากนั้นก็ขยับถังแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือสภาพถังนะครับ ตัวก้นถังก็สกปรกนะครับ เดี๋ยวจะไปถอดตัวกรองดักฝุ่นที่ถังกันนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงนิดนึงนะครับ เป็นไขควงกระแทกของ OSUKA เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องคลายสกรูหลายตัวเลยนะครับ คลายออกแล้วก็ถอดออกแบบนี้นะครับนำไปล้างนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดถังนะครับ ฉีดออกได้เลยนะครับ ถังก็จะสะอาดนะครับ มาฉีดถังด้านในด้วยนะครับ ผมตรงนี้ก็ฉีดแล้วก็ล้างน้ำทิ้งออกไปนะครับ ตรงนี้คราบสิ่งสกปรกก็จะหลุดออกเลยนะครับ ด้วยแรงดันน้ำนะครับผมเมื่อฉีดล้างคราบสิ่งสกปรกออกแล้วนะครับ ถังก็จะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวถังปั่นนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วก็ยกสวมเข้าคืนที่เดิมได้เลยนะครับ เมื่อนำถังสวมลงไปแล้วนะครับ ก็ให้ทำการขยับรูน็อตให้ตรงนะครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปด้วยมือก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น็อตเสียหายนะครับ ถ้าเกิดเราใช้บล็อกยิงเลยนะครับ เกลียวอาจจะหวานหรือว่าอาจจะปีนเกลียวได้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้บล็อกไฟฟ้าไร้สายของ OSUKA ขันย้ำหัวน็อตอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่น เมื่อขันน็อตถังเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำใบพัดนะครับ มาใส่คืนที่เดิมนะครับ จากนั้นก็ขันสกรูให้แน่นนะครับ ปิดฝาปิดนะครับ เอาฝาครอบถังด้านบนมาใส่นะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบถังชั้นนอกกลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็ขันสกรูให้เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ถังเครื่องซักผ้าที่สะอาดพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมด้วยนะครับ หรืออยากให้ผม ดี ไอ วาย อะไร หรือว่าทำอะไรให้ดูเป็นแนวทาง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจบล็อกไฟฟ้าไร้สายไว้ใช้งานสักตัวก็สามารถดูได้ที่ตะกร้าด้านข้างตรงนี้ได้เลย หรือดูได้ที่พิกัดที่ผมแนบไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ